นะก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะ วันนี้นะ ผมจะมาบอกนะว่าผมสร้างอะไรบ้างนะ นะเป็น fail ฮะ fail ครั้งยิ่งใหญ่ นะ ตรงเนี้ย fail ยิ่งใหญ่มาก การ fail แบบ ยิ่งใหญ่มหาอลังการ ปรับอันนี้กันนะ โอเค ตีละนะอืม จะเริ่มต้นเลยนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยว ไปเริ่มต้นกันเลยนะเริ่มจากอันแรกกันเลยนะ อันแรกนะ ก็จะเป็นอันนี้ ตอนนี้ผมเป็น game mode ศูนย์อยู่นะ survival นะฮะ ก็จะเป็นน้ำตกแบบเล็กๆนะฮะ ต่อไปฮะ น้ำตกมันเริ่มเทิม น้ำตกไททัน สอบใช้เวลาสร้างถึงสิบนาทีเลยนะ ซึ่งสวย เออ สวยสวย ผมสร้างเองนะครับเนี่ย ผมชื่อไอนะฮะ บ้านผม นะผมชื่อไอ เรามาดูอันที่ สามกันเลยนะ ถ่ายดิผมอยู่ที่ไหน ที่นี่เองฮะ บ้าน Modern House นะ ที่ผมสร้างไว้ ซึ่งมันจะไม่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นแค่ ถ่ายคลิปเล่นนะ แต่ผมทำชื่อแบบว่า ผมบอกว่าผมสร้างอะไรในเกม Minecraft บ้าง สองนะ ไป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  ถ้าอยากดูข้างบนนะ บนนะก็จะมีหีบ แล้วก็เตียง แล้วก็ รูป creeper นะเนี่ยในหีบผมก็เทแล้วมันมีเพชรนะ แต่แต่ผมจาก ศูนย์จุดสิบสี่จุดเก้า นะผมลงหมดนี้ เพชรหายไปหมดเลยนะ ของในตัวผมก็หายอะ แต่ว่าปรับ survival มันต้องไม่หายอะนะ เราไปดูข้างล่างกันเลยนะ ข้างล่างนะก็เป็นแบบนี้ มีเฟอร์แนนด้วยนะ โอเค นะ เรามาดูอันที่ สี่เลยฮะ ซึ่งมันผมสร้างเองกับมือนะ ใช้เวลา ยี่สิบ นาที ไปดูเลยฮะ เฮ้ย กว่าจะวิ่งมา เป็นชาติเป็นเดือนเป็นปีเป็นวัน อ๋อ ตอนนี้ฮะผมก็อยู่ที่ประเทศเกาหลีนะ ซึ่งเป็นไหมครับแมปเกาหลีนะ ซึ่งผมได้ กว่าจะเดินมาได้ ตอนหานมนี้ แล้วผมไปฆ่าไก่มาสิบตัวเลยนะ ก็ไปเอาย่างนะ นะก็เป็นแบบนี้บ้าน ก็มี เตียงหีบ furnace แล้วก็โต๊ะ craft นะส่วนตรงนี้ โอ้ my god เที่ยงแล้วเหรอ นะดูได้ตรงนี้เลยนะ นาฬิกาบ้าน ใน Minecraft เนี่ย ผมลองใส่ชุดนี้กันนะ โอเคนะ มองมันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยจงใส่องเพียง เป็นไงใส่แล้วนะ นาฬิกาเนี่ย สามารถครับ พวกดีได้ เนี่ยหล่อไหมครับ หล่อไหมหล่อไหม นะก็จบกันไปแล้วนะถ้าชอบกดไลค์ก็ชอบมากกด sub นะสำนี้ไปกันฮะบ๊ายบายจุ๊บ บ๊ายบาย นะ ขนม ถ้าใครอยากมาก็ว่าเลยนะ มีสอนทุกอย่างเกี่ยวกับไมค์ครับ ฮะแต่อยู่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะภาคเหนือบ๊ายบายแล้วก็นะตำบลเวียงนะ